กลางดงพงป่าเขาลำเนาไพลไกลสังคม
สนับสนุนโดยสารปรับปรุงดินกอแก้วโกแคทวันสูตรมหัศจรรย์ชนิดเม็ดกอแก้วนาโนชนิดน้ำช่วยเพิ่มผลผลิตป้องกันโรคป้องกันแมลงได้อย่างสมบูรณ์แบบ และกอแก้วนาโนชนิดแคปซูล1ไร่ใช้1เม็ดใช้ไม่ดียินดีคืนเงิน สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรกรตัวอย่างวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูไร่ถั่วฝักยาวที่จังหวัดชลบุรีซึ่งเจ้าของไร่หลังจากได้ใช้กอแก้วนาโนชนิดน้ำและชนิดแคปซูลก็สามารถซื้อรถยนต์เงินสดได้ทันทีเรียกได้ว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตปลดหนี้ต่างหากจะมีวิธีการอย่างไรนั้นไปชมกันได้เลยครับ
ครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการเกษตรกรตัวอย่างครับซึ่งตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ แปลงถั่วฝักยาวของเกษตรกรในจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งเป็นถั่วฝักยาวที่ได้ใช้กอแก้วนาโนทั้งชนิดน้ำและก็ชนิดแคปซูลที่เรียกว่าสองเกลอมหัศจรรย์ครับใช้แล้วเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากเจ้าของสวนถั่วฝักยาวกันเลยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดนึงครับ
ครับผมสามารถวันมาครับ เขา189หมู่1เกษตรสุวรรณครับบ่อทองชลบุรีครับ
ครับเป็นเกษตรกรเป็นเจ้าของแปลงผัก
ใช่ครับใช่ครับ
ถั่วฝักยาวเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
ปลูกมาเยอะไหมเนี่ย
ก็ประมาณนี้ประมาณ2 ไร่เศษฮะ
2 ไร่เศษ
ครับผม
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตอนนี้ผมเก็บมาเอาเนี้ยเริ่มเก็บมาตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้ประมาณ48 วันครับ
ตั้งแต่ปลูกมาแล้วก็เริ่มเก็บได้
ไม่ใช่ฮะเริ่มเก็บเลยเริ่มเก็บ
เริ่มเก็บเลย
เลยอ่ะ
ตั้งแต่ออกผลผลิตมาแล้วเริ่มเก็บมาจนถึงวันนี้
ใช่ใช่ 48 วันครับ
48 วัน
ใช่ครับ
โอ้โหในแต่ละวันล่ะได้เยอะไหม
ก็สูงสุดถึงวันที่16อ่ะ เกือบ600 โลฮะ
600 โลหมายถึงในแต่ละวัน
คือเฉลี่ยฮะมันจะมีน้อยมาก300 กว่าโล400 โลถึง500ถึง500 กว่าโลฮะ
นี่ในแต่ละวันใช่ไหม
ครับแต่ละวัน
วันละ300 400 500 สถิติสูงสุดใน48
ใช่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 
วันที่เก็บมาเนี่ยก็
วันที่16ฮะ
16
เกือบ600 โลฮะ
เกือบ600 โล โอ้โหทุกวันเลยเกือบ เก็บได้ทุกวัน
สูงสุดใช่ทุกวันทุกวัน
ต้องส่งทุกวันใช่ไหม
ทุกวันทุกวันนะเพราะพอเกิดถั่วทำไมเก็บปุ๊บมันโตเร็วฮะเพราะใช้ตัวเนี้ยมันใช้ตัวเนี้ยคือธรรมดาแล้วมันก็มันโตมันถึงควร
อ๋อ ครับ
พอใช้ตัวสองเครื่องอาจารย์ปุ๊บเนี่ยมันจะโตเร็วมากเลยอ่ะมาเก็บ
รู้จักกับสองเกลอพระอาจารย์ได้ยังไง
เพราะคุณนิวัฒน์ท่านแนะนำมาครับ
ไหนคุณนิวัฒน์คนไหน
เชิญครับเชิญครับคุณนิวัฒน์ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณนิวัฒน์ครับ
ครับผม
คุณนิวัฒน์เป็นคนแนะนำให้กับคุณ
สามารถครับ
สามารถครับใช่ครับ
สามารถใช้กอแก้วนาโน
ครับผม
ครับแล้วรู้จักได้ยังไง
รู้จักทางทีวีครับ
อ๋อดูทางทีวีคุณผู้ชมครับ นะช่องกิฟต์ชาแนลและอีกท่านล่ะ
สายงานของผมอีกทีนึงผมเป็นเจ้าแรกใน เจ้าแรกๆที่ทำตัวเนี้ยคือเริ่มลุยตัวนี้ใน
อ๋อ นี่คุณอะไร
ปัญญาจันวิเศษครับ
คุณปัญญาจันวิเศษเ
ตัวแทนของบริษัทกอแก้ว
ป็นตัวแทนครับคุณผู้ชมมีอาชีพทำเกษตรด้วยไหม
คือตัดผมอย่างเดียวไม่ได้ทำการเกษตรเลย
แล้วมันเกี่ยวกับเกษตรกรตัวอย่างไหมเนี่ย
ก็
เกี่ยวใช่ไหม
เกี่ยวครับ
เขาพ่อเป็นคนแนะนำให้กับกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีได้ใช้กอแก้วนาโนทั้งชนิดน้ำและก็ชนิดแคปซูลนะครับอ้าวทีนี้เรามาคุยกันในเนื้อหาของการใช้กอแก้วนาโนในการใช้กับถั่วฝักยาว
ครับผม
เป็นอย่างไรบ้างทีนี้ตั้งแต่เราใช้มาเราเคยทำถั่วฝักยาวมาก่อนไหม
มาก่อนครับหลายปีแล้วฮะทำมาประจำฮะ
อ๋อนี่เป็นอาชีพที่เราทำมาก่อนแล้ว
ก็ทำมาก่อนนะ
แล้วเมื่อก่อนเราใช้อะไรเอ่ย
ไปทำ ก็ใช้ทั่วๆไปฮะ
ใช้ทั่วๆไป
แต่ก็ที่แรกไอ้ เพื่อนมาแนะนำก็ยังไม่เชื่อไม่ใช่ดีอย่างที่คุยเนี่ยผมเพราะว่าอยู่
ครับ เขาบอกยังไงที่บอกเขาบอกยังไงที่ไม่เชื่อเขาเนี่ย
ใช่ ผมเขาบอกว่า เพื่อนบอกไอ้สองเกลอมหัศจรรย์นี่ดีจริงๆนะบอกมันเหมือนมันสมชื่อจริง
ครับ
ผมว่าผมกลัวมันเหมือนคำโม้ทั่วไปฮะ เพราะเคยเอามาใช้ก็เหมือนอย่างเดิมๆอ่ะ
เหมือนอยากจะขายแล้วมาบอกว่าดีอย่างโน้นอย่างนี้ใช่ไหม
เพราะ ใช่เพราะผมเคยโดนโกหกเยอะ
ครับ
เรื่องปุ๋ยเคมีผมก็โดนมาเกือบแสนนะ
ครับ ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อ
ใช่ใช่ตอนนี้เขาไปแล้วหนีแล้ว
ของเขานะ ครับผมแต่ทีนี้ว่าเขามาแนะนำกอแก้วนาโนชนิดแคปซูลและชนิดน้ำที่เรียกว่าสองเกลอมาอาจารย์ตอนแรกก็ไม่เชื่อ
ใช่ครับ ไม่เชื่อฮะ
แต่ว่าทำไมถึงได้ใช้ล่ะ
ก็ พอดีเห็นทีวีด้วย
อ๋อก็เลยแนะนำให้ดูทางทีวี
ใช่ใช่ใช่
เห็นในทีวี
คืออันนั้นก็ดีอันนี้ก็ดีดีจริงหรือเปล่าฮะผมก็ชอบลองของอีกเหมือนกัน
ครับ ครับ
เพราะว่าเงินแค่ชุดเล็ก
ครับ
ชุดแค่กระทิงแดง100 ซีซีกับแคปซูลหนึ่งก็แค่220 บาทเอง
อ๋อนี่เขาแบ่งขายมาเป็น
ใช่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 เข้าหัว
ชุดเล็กๆมา จากตัวแทนจำหน่าย
ใช่ครับ
ในพื้นที่
ใช่ครับ
แล้วได้ทดลองใช้แล้วเป็นไง
ทีแรกก็ประมาณอาทิตย์แรกก็ มันก็เริ่ม สวยดีฮะมันเริ่มแตกช่อแตกใบยืดแล้วฝักมันติดดีคือไม่ร่วงคือ
ครับ
ช่อดอกไอ้ดอกของเขามันจะโตผิดปกติ
โตกว่าเดิม
ใช่ใช่ใช่ช่อดอกอ่ะเพราะว่าช่อดอกโตปุ๊บเนี่ย
ช่อดอก
ผมว่ายังไงฝักต้องยาวต้องสวย
ยังไงฝักก็ต้องโตต้องสวยต้องยาวด้วย
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็จริงๆอย่างที่ผมคิดนะ
ใช่เพราะว่าเราเคยปลูกถั่วมาก่อน
ใช่ครับ แล้ว
แล้วก็ฉีดทีนี้ก็ เป็นระยะระยะฉีดมากี่วันฉีดครั้งหนึ่งยังไง
ก็ ตอนนี้ถั่วคือถั่วเนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งครั้งอาทิตย์ละครั้งครับ
อาทิตย์ละครั้งที่เราใช้
ใช่เพราะใช่ครับเพราะว่าถั่วเก็บทุกวันไงเขาต้องการสารอาหารที่มากมาย
ครับ เก็บทุกวัน ที่มาก
ใช่
เพื่อจะได้ออกผลผลิตได้เก็บได้ทุกวัน
ใช่ครับ
ครับหลังจากฉีดมาจนถึงเก็บเกี่ยวได้พอใจไหมล่ะ
บางครั้งอะผมมาท้ออยู่วันที่16ฮะ
ทำไม
เพราะผมอยากจะไปเที่ยวบริษัท
16ที่ผ่านมา
ใช่ฮะ
วันนี้วันที่18ครับคุณผู้ชม
ใช่
นะวันที่16ที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้น
โอ้โห มันเยอะมากมายจนรถคันที่ผมส่งประจำมาต้องไม่เอาเพราะว่าสายแล้ว
อะ ครับ
ทำไม่ทัน
ทำไมทัน
ทำไม่ทันหมายถึง
เก็บไม่ทัน
จะไปทันครับ
เก็บไม่ทัน
คนงานเก็บไม่ทัน
ผมเลยไปส่งรถอีกคันหนึ่ง
อ๋อไปส่งอีกที่หนึ่ง
ใช่พอดีผมติดต่อถ้าสองสามที่เพิ่งได้พอดีโอเคผ่านไป
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
แล้วก็คืนนั้นมานั้นน่ะตื่นเต้นมาอยากไปบริษัทเนาะตื่นเที่ยงคืน
ครับ
บอกลูกน้องว่าจะตื่นเร็วหน่อยเพราะว่า
ใช้ดีแล้วเห็นผลออกมาแล้วเก็บผลผลิตได้แล้วอยากไปเยี่ยมชมบริษัทว่าอยู่ตรงไหนเป็นยังไง
ใช่บริษัท ตรงไหนใช่เป็นยังไง
ครับตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากเลยเพราะไปแล้วเราไปเห็นประธานบริษัทโอ้โห พูดจาดังมากแต่บอกว่า ผมจะใจไม่ดี
<laughs> คือท่านเป็นคนเสียงดังอย่างนั้นเอง
แต่เขาบอกว่า
ครับ
เสียงดังใจดี
เสียงดังใจดี
เขาโอเคเสือได้ดีคุยกันดีเขาบอกว่าของเขาต้องดีจริงๆ
ครับ
เพราะเขาว่าเขาเองเขาพอมีตังแล้วพอมีกินแล้วเขาอยากให้เกษตรกรเมืองไทยเนี่ยอยู่ดีมีกิน
ครับ ครับ อยากให้กับเกษตรกรเนี่ยใช้ของที่ว่ามันถูกแต่ว่าดี
มันถูก ใช่ใช่
นะจะได้ปลดหนี้ปลดสิน
ใช่ใช่แล้วการใช้สารเคมีน้อยลงมากเลย
ขับให้ลดละ
ใช่
เลิกเสียการใช้เคมี
ใช่ แต่ยังใช้อยู่นะแต่ว่าคือว่าเราเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มใช้ไงเพราะว่าไอ้แมลงในพื้นที่เนี่ยก็เยอะมากเลย
ครับ ครับอย่างว่าติดป่าติดเขาอย่างนี้
เพราะ บอกตรงว่าก่อนที่ใช้เนี่ย หนอนกินเยอะมากเลยอ่ะจริงๆ
ก่อนที่จะใช้กอแก้วเนี่ยนะ
ใช่ใช่หนอนเยอะมากเลยอ่ะ
ครับ
เอาไงก็ไม่อยู่ยาขวดละ250 ซีซีเนี่ย 500 บาท
ครับ
ต่อน้ำ200 ลิตร
ต่อน้ำทองนั้น
ผมกล้าทำเพื่อผมต้องการให้ของมันดี
ครับ
แต่ยังหนอนเยอะอยู่นั่นแหละ
ก็เอาไม่อยู่
แล้วเอาไม่อยู่
ครับ
ก็เลยเพื่อนมาใช้ว่าเนี่ยกอแก้วเนี่ยมาไล่มันสามารถมาแรงได้ด้วย เอาโอเคเนาะ
นอกจากว่าสร้างความอุดมสมบูรณ์เจริญงอกงามได้ดี
ใช่
ยังจะช่วยในเรื่องของการป้องกันแมลงรบกวน
ใช่
และลองเอามาใช้แล้วเป็นไง
ใช้พอประมาณเก็บได้วันที่3
ครับ
เพราะ3แมลงเริ่มน้อยลง
เริ่มมีผล
แล้วตอนนี้ไม่มีหนอนกินฝักเลยอ่ะ
ตอนนี้ไม่ใช้ยาด้วยไหมยาเคมีใช้ไหมเนี่ย
ไม่มีหนอนกินฝัก 15 วันครั้งหนึ่ง
ก็ยังมีปรามอยู่บ้างใช่ไหม
ใช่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 แต่ว่าตอนนี้ไม่มีเรื่องหนอนเลย
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีเด็ดขาด
จากเดิมที่เยอะๆมากๆพอหันมาใช้กอแก้วหนอนนี่ไม่มีแล้ว
ไม่มีเด็ดขาดเลย ไม่มี
แมลงต่างๆไม่รบกวนเลย
ก็อันนี้ไม่ใช่ของผมเพราะคุณเห็นเพื่อนบ้านมีเพื่อนคนใช้มาคนดูมาเนี่ยดูเลยมีหนอนเลย
ครับอ้าวทีนี้ในเรื่องของผลผลิต เก็บได้มากได้น้อยเห็นบอกว่าเดี๋ยวนี้มันเริ่มออกแบบจากบนลงล่างจากล่างขึ้นบนมันเป็นยังไงอ่ะ
ใช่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 ฮะ คือแสดงว่าของเขาดีจริงๆเพราะว่าอาหารสมบูรณ์มากเลย
ครับ
สะสมอยู่นานมากเลยมันธรรมดาแล้วมันจะออกทางล่างขึ้นบนนะไปเรื่อยๆจบสุดปุ๊บ
ครับ ตั้งแต่ออกมาคือ
แล้ วจะจบละ แต่เตรียม
รุ่นเดียวก็ถือว่าหมด
จะหมดละคือมีเวลาเล็กน้อยตอนนี้มันออกทางล่างแล้ว
แต่ของคุณสามารถหมายถึง
ขึ้นล่างขึ้นบนอีกแล้วคือกลับมาจากดินขึ้นบนขึ้นมาบนอีกแล้ว
โอ้มันแล้วมันแตกออกมาจากจุดเดิมหรือว่ามันแตกยอดใหม่ออกมา
คือ แตกจาก ยอดใหม่ฮะคือมันจะมีแขนงฮะเพราะว่าพอเพิ่มนี้มันมีแขนงเรื่อยๆมันจะแตกแขนงคือความสมบูรณ์ของเขาอะสามารถสร้างผลผลิตออกมาได้เลย
ครับ ครับ นี่เก็บมา48วันแล้วยังเก็บได้อยู่ไหมเนี่ย
โอ้โหตอนนี้ได้อีกนานครับผมกลัวมันจะเก็บถึงสิ้นเดือนเนี่ย เพราะว่าแรงงานผมจะกลับประมาณวันที่25เนี่ย
ครับ
แล้วผม ผมอยู่คนเดียวทำไงเนี่ย
อืม
จบเลยอยู่คนเดียว
เก็บไม่ทัน
จะไม่ทันแน่นอน แล้วแต่คนเราทุกอย่างปัญหามีไว้แก้ฮะ
อืม อ่าฮะ
เหมือนกับก่อนที่ผมยังไม่ใช้นาโน
ครับ
ก็แค่นาโนก็ถึงเวลานั้นก็มีทางแก้คือมีตัวช่วยมามีเพื่อนซีเนี่ยเพื่อนซี
อ่าฮะอ่า
เหมือนเพื่อนซีเนี่ย
อ่า
มาช่วยผมเป็น
เพื่อนซีแล้วยังไม่ซี
ซี แล้ว ไปไหนเป็นด้วยกันรักกันมาก
<laughs> ครับ เอ้าทีนี้เดี๋ยวจะให้คุณสามารถพาชมหน่อยด้วยว่ามันเป็นอย่างเงี้ยมันดกมันยังอายุ ตั้งเท่าไหร่เนี่ยเก็บมา40กว่าวันแล้วเกือบ50วันแล้วยังเก็บได้อยู่ผลผลิตยังออกให้อยู่เห็น
ยังออกได้อยู่ป่ะ
ครับอ้าวเชิญเลยครับพาเดินดูนิดนึงครับ
ได้ฮะเนี่ย
กินได้ด้วยใช่ไหม
ได้ครับเดี๋ยวที่ดูครับ
อ้าวกินได้อ้าวกินอ้าวช่วยกันกินหน่อย
เพราะว่าไอ้ ผมก็กลัวศาสนาสะสมเหมือนกัน
ครับ
ถ้ามีจริงผมไม่กล้ากินนะ
อ่าฮะ
หวาน
ก็หวาน
กรอบหวานรสชาติแปลกกับถั่วทั่วไปที่เคยกินมา
อือหือ
ก็
หวานนะ
ขนาดผัดที่คะน้าที่เขาปลูกที่ผ่านมาเนี่ย
คุณผู้ชมครับ
ใหญ่ยักษ์เลยใหญ่ยักษ์เลยแล้วก็รสชาติแปลกกับ
ทุกคน
คะน้าทั่วไปแล้วก็หวาน
กินหมด
กินหมดฮะ
รสชาติหวาน
รสกรอบหวานดี
อร่อยอร่อยกว่าทั่วไปอันนี้ก็
อ่ะเจอแล้วครับเดินดูนิดหนึ่ง
อร่อย
ทั้งหมด
นี่
2 ไร่กว่า
เนี่ยผมเก็บไปแล้วเนี่ย
อื
แล้วเราออก มาแล้ว
อืม
แล้วมีถึง3ฝักด้วย ในพวงเดียวกันนะ
อืม นี่
3ฝัก
ออกดกได้ดี ทีนี้ นอกจากว่าช่วยกอแก้วช่วยให้เจริญเติบโตสมบูรณ์ดี ต้นทุนครับกับการใช้พื้นที่2 ไร่เศษๆกับการใช้ที่เราปลูกถั่วมาก่อนหน้านี้เปรียบเทียบกันนิดหนึ่งว่าการใช้กอแก้วนาโนเนี่ยมันประหยัดไหมแตกต่างกันไหมต้นทุน
ก่อนนี้ ธรรมดาเนาะ
ครับ
ผมจะใช้ปุ๋ยประมาณ ลูกครึ่ง ก็ประมาณลูกหนึ่งประมาณ1,200
ครับ
ลูกครึ่งก็ประมาณ2,000 กว่าบาทแล้ว
ครับ
คือ อย่างแคปซูลเนี่ยคือ ร้อยเดียวเอง
ครับ
ใช้1 ไร่ก็ใช้คือผมใช้แค่2 เม็ดเอง2 ไร่
เนี่ยแปลงเนี่ย 2 ไร่กว่าเนี่ยใช้แค่2
ต่อครั้ง
เม็ดต่อครั้ง
ใช่ครับ
ชนิดน้ำนะครับกอแก้วน้ำ
นะประมาณ5 100 ซี
100 ซีซีกับน้ำ200 ลิตร
ต่อน้ำใช่ฮะ
อ๋อใช้ถัง200 ลิตรก็มีกอแก้วอยู่2 เม็ดแคปซูล2 เม็ดแล้วก็น้ำอีกประมาณ100
ใช่ฮะใช่
ซีซี
ใช่ฮะ
ฉีดได้ประมาณ2 ไร่เนี่ย
2 ไร่ฮะ
โอ้โหประหยัดมาก
ประหยัดมากเลยอ่ะแล้วก็ วันนั้นนะธรรมดาแล้วนะผมก่อนเนี่ยผมใช้ คุณวานฉีดเองเนาะ
ครับ โอ้โหสวยครับคุณผู้ชม
พอผมใช้ตัวนี้ปุ๊บผมฉีดเองเลย
นี่ขนาดเก็บไปแล้วคุณผู้ชมครับ
ใช่ฉีดไปแล้ว
ขออนุญาตหักมา
ได้ฮะ
ชิมซะหน่อยครับ
ให้อนุญาตเลย กรอบ กรอบแล้วมันมีรสชาติหวานธรรมชาติ
กรอบ อืม นี่ยังเก็บได้ครับคุณผู้ชมนะ
ได้เนี่ยพวกนี้เป็นไซส์สวยเลยนะ
เนี่ยฮะ เป็นไซส์ตลาดต้องการ
ใช่
อืมอืม
เชื่อไม่เชื่อ ไม่เชื่อดูเอง
อืม โอ้โหนี่
แล้วเนี่ยยัง48วันแล้วผมเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยยังมีเยอะแยะเนี่ย
ใช่
ออกมาเรื่อยๆแล้วถั่ว
จริงๆนะถั่วฝักยาวเนี่ยอายุมันเก็บได้กี่วันจริงๆทั่วๆไป
จริงๆแล้วประมาณเดือนเสร็จๆเนี่ยก็
หมดแล้ว
จบแล้วหมดแล้วฮะหมดแล้วหมดอันนี้เขาก็เคยปลูก
หมด หงิกง่อยครับ
หงิกง่อย
จริงๆอะนะ
จริงหงิกง่อย
ทั่วๆไปที่เขาปลูกกันเนี่ย
ใช่
ครับ
ประมาณเดือนนิด
นี่อันนี้เขาปลูกมาเหมือนกัน
ครับ
ๆปลูกด้วยไหม
ครับหงิกง่อยทำไมใช้ตัวนี้นะ
หงิกง่อยไหม
ทั่วไปแล้วงิกเป็นงิกไปเลย
แล้วไม่เขียวครับเหลืองทำท่าจะตาย
หงิกใช่
เหรอ
งิกเป็นฝอยเลย
ครับ
นี่
เนี่ยทำ
เคยเห็นที่ของตัวเองที่ได้ปลูกก็ไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ครับผม
แต่ว่าอย่างเงี้ยที่เขาได้ใช้เนี่ยต่างกันไหม
ใช่ ต่างครับ
ต่างเลยจริงอ่ะ
ครับผม
พูดจริงนะ
จริง
ผลผลิตราวฟ้ากระดินเลยราวฟ้ากระดินเลยครับ
อื
ผลผลิต
นี่
ม
บรรดาลงไปยังหงิกงอเป็น
คงเข้าเสียงกันไหมคงเข้าไปไหม
พูดจริง
งูเลื้อยเลย
เขา
ฮะ
คือโอเคดังหมดทุกคนนะ
แล้วนี่ใหญ่ยาวตรง
อืม
แล้วธรรมดาแล้ว อายุ
เนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ธรรมดาแล้วอายุถึงป่านนี้นะ
ครับ
คือจะต้องใบยังเหลือง
ครับใช่ ใบเหลือง
ใบจะไม่มีตอนใบจะไม่มีแล้วตอนเนี้ย
เอาผู้รู้เชิญมาข้างหน้านิดหนึ่ง
ผู้คนที่
ครับผม
อันนี้เขาก็ไม่ได้ใช้ก่อนนี้
นี่ปลูกด้วยใช่ไหม
ปลูกครับ
ปลูกอยู่แต่ไม่ได้ใช้กอแก้ว
ได้ ครับ ไม่ได้ใช้ยังไม่ใช้
ใช้ทั่วๆไปเนาะ
ครับ
แล้วทำไมไม่ใช้กอแก้วของเรา
ไปดูนะ ยังไม่ได้ใช้ครับ
ธรรมดาแล้วฝั่งนี้ใบร่วงหมดแล้วเนาะ
อืม
เรื่องแล้วร่วง
ไม่มีอะไรเงี้ย
ไม่ร่วงก็เหลืองเหลืองรอครับเหลือง
ไม่ก็เหลือง
อืม
รอที่จะร่วง
แต่ อันนี้ มีมั่งฮะพวกไอ้น้ำไอ้เชื้อราสนิมรา
อัน นี้มัน
ปกติ
ปกติ
ธรรมชาติ
แต่ไม่ลาม
ธรรมชาติ
น้ำค้าง
แต่ไม่ลามครับไม่ลาม
อืม
น้ำค้างอันนี้เป็นน้ำค้างช่วงนี้น้ำค้างลง
เห็นแล้วแปลกตาจากเดิมไหม
ครับผมแปลก
อืม
ที่ไม่ใช้
อืม
ดูที่เนี่ยออกมาเนี่ย
ออกดูนี่ดูเนี่ย
แต่ซื้อไปฝากพวกสอง
ออกมาอีกแล้ว
อืม
ชุดแล้วตอนนี้
ครับ
เนี่ย
ซื้อไปฝากพวกสองชุดแล้ว
อืม อ๋อซื้อแล้ว
ยัง
ครับผม
เพิ่งเริ่มซื้อไปเนี่ย
ซื้อแล้ว
อืม
ฝากสองชุดเลย
แต่เขาบอกว่าฉีดแล้วให้ไปดูดินเขาอ่ะเขาเรียกไปดูดินเขาเลยนะ
ทำไมครับ
ดินดี
ฉีดลงดินด้วย
ครับผม
ฉีดพรมดินด้วย
ดินดีขึ้น
ครับ
จากดินที่เป็นเคยดินเป็นกรดอะไร
ตอนเนี้ยไส้เดือนกลับมาคือถูกทำท่าอีกแล้วตอนไส้เดือนเนี่ย
เขาบอก นั่น
เมื่อก่อนใช้เคมีนี่ถ้าเดือนแทบจะไม่มี
โอ้ไม่มีเลยเพราะเคมีตายนี่โอ้โห
ตาย
แต่ตอนนี้
ไม่เหลือ ไส้เดือนมาหากิน่
เริ มมาแสดงว่าสภาพของโครงสร้างของดินเริ่มดีขึ้น
ดีขึ้นนะ
ดีขึ้น ถ้าดีดินไม่ดีผักไม่สวยขนาดนี้
คือผมบอกให้เขา
ใช่
ฮะเอาละ
บอกให้ผมดินไปด้วย
ทีนี้หลายๆแง่มุมนะได้คุยได้ดูได้เห็น
มันก็ลงดินแล้วเนี่ย มันก็ลงดิน
นะครับ ตั้งแต่ใช้มาตั้งแต่ปลูกมานี่ตอนนี้นี่
เขาบอกดินไปดูดินเขา
รายได้นี่ถือว่าดีไหม
เรียกไปดูเมื่อเช้าเนี่ยผมก็ไปดูเขาบอก
ผมบอกว่าถ้าไม่ได้เพื่อนครูซีนะผมไม่ได้ปลดหนี้ขนาดนี้หรอก
ดินเขาสวย ไม่รู้เขาบอกเขาเพิ่งฉีดไป
ถ้าไม่ได้เพื่อนคู่ซี
ใช่ใช่
ไม่ได้ปลดหนี้ขนาดนี้
แล้ว เนี่ยผม แต่ผมก็เอาแค่ไอ้ เศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
พอเพียง
พอเพียง
ผมออก รถเก๋งมามือสองมาคันหนึ่ง
เป็นรถอะไรครับ
แคมรี่
ว้าว เกษตรกรผู้ปลูกถั่ว
อัน
ตอนนี้
คนนี้ออกโคโรนาไปแล้วเดือนที่ผ่านมาออกโคโรนา
นี้
อ๋อโหนี่
ไปแล้ว โคโรนาแต่นี้แคมรี่เงินสดเลย
ร่ำรวยไปตามๆกันเลยนะในการทำเกษตรนะ
ใช่
ปกติเขาบอกว่ากระดูกสันหลังของชาตินี่เป็นคนจนไม่ใช่เหรอ
ใช่ ตอนนี้ก่อนนี้ว่า
ไม่จนแล้ว
ก่อนนี้นะเขาบอกว่าเกษตรกรมีกรรม
ครับ
แต่เมื่อเพิ่งที่มาเนี่ยเขาแก้วนาโนมาเนี่ย
นี่ฮะ
ไม่มีกรรมแล้วครับผม
สองเกลอพระอาจารย์ช่วย
อาจารย์ ไม่มีกรรมแล้วตอนนี้
ไม่มีกรรมปลดหนี้ไปแล้ว
หมดกรรมเลยหมดกรรมเลยอ่ะ
แถมมีรถเก๋งใช้อีก
ใช่ใช่ใช่หมดกรรมไปเลย
โอ้โห ทั้งหมดใช้มาพอใจไหม
มันเกินความพอใจฮะ
เกินความพอใจ
เกินไม่มีแล้วผมเพราะว่า
เกินคาดเกินคาดที่วางไว้
เกินคาดที่ว่างไว้
ถ้าผมไม่พอใจผมไม่ไปหาที่บริษัทหรอก
โอ้โห
พอใช้แล้วก็ไม่พอใจไปทำไมเสียเวลาเพราะต้องใช้เงินใช้ทองไปด้วย
ครับ
อยากไปดูหน้าบอยประธานอยากไปดูที่ทำงานของเขา
ครับ อยากไปให้ถึงที่ว่าเนี่ยแหล่งที่ว่าที่มาของกอแก้วนาโนทั้งชนิดน้ำชนิดแคปซูลเคยเห็นแต่ในทีวี
ใช่ ใช่
วันนี้ที่ได้ใช้กับถั่วฝักยาวแล้วตามไปถึงบริษัท
ใช่
อยากจะให้คุณสามารถฝากถึงคุณผู้ชมนิดหนึ่งที่ได้ใช้กอแก้วนาโนหรือว่าคนที่ยังไม่ได้ใช้นะครับเชิญเลยครับ
ครับครับ ครับ ถ้าคนที่เกษตรกรที่ยังไม่ได้ใช้นะแก้วนาโนครับ ขอเชิญมาใช้ด้วยกันเลยจะได้สร้างโลกให้มันสดชื่นไม่ไร้ มลพิษ
ครับ
แล้วก็ถ้าอยากจะติดต่อผมก็091
ครับ
235 3794ฮะ
ครับคนอยู่ใกล้เนี่ยมาดูได้
ได้ครับไม่ห่วงฮะคือบอก
คนอยู่ไกลก็สามารถโทรมาคุยได้
แล้ว อาจจะมีบางครั้งมันอาจมีเคล็ดเล็กๆน้อยๆมาปรึกษาได้
ครับ
เพราะทุกอย่างอ่ะทุกอย่างอ่ะมันมีใช่มีเคล็ดมั่งเล็กๆน้อยๆ
ในการปลูกในการใช้กอแก้วนาโน ครับ
คือจะต้องมาหาตัวได้เลย
ครับอ้าวคุณอะไรนะ
นิวัฒน์ครับ
เชิญนิดนึง ไหนๆก็มาแล้วนะครับเป็นไงบ้างที่ได้แนะนำให้คุณสามารถได้ใช้
มีความสุขครับ
มีความสุข
มีความสุขเพราะว่า
พอใจกับผลงานของเขาที่ออกมาไหม
พอใจมากๆเลย
ดีใจที่เราได้เอาสิ่งที่ดีมาให้เพื่อนเนาะ
ใช่ใช่ครับเขาไม่ต้องเสียสุขภาพ
มีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมไหม
ก็อยากให้ทดลองใช้ดูเปิดใจใช้ดูอ่ะ
ครับ
ของมันดีเราต้องทดลองใช้ดูอย่าไปปิดใจตัวเอง
ไม่ใช้ไม่รู้
ไม่ใช้ไม่รู้ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้
ลอง
ใช่ครับ
นะครับใคร
ไม่รู้ฮะ
ใช่
ยังไม่เคยใช้ก็นะครับรีบใช้
ใช่ ลองใช้ดู ถ้าไม่ดีก็ไม่สายครับทุกอย่างอ่ะไม่สายลองใช้ดู
ไม่ว่าจะสร้างความเจริญเติบโตสร้างรายได้ช่วยลดต้นทุนช่วยเพิ่มผลผลิต นะครับ
ใช่เพราะตัวนี้ไม่มีสารเคมีนะครับไม่มีสารเคมีไม่มีเคมี
ครอบคลุมทั้งหมดไม่มีเคมีด้วยครับอีกท่านหนึ่ง ก่อนจะจากกัน เป็นไงบ้าง
ผม ปัญญาจะมิเศษครับอาชีพก็ช่างตัดผมก็
ครับ ช่างตัดผม
แนะนำผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ก็ดีใจที่อีกท่านหนึ่งออกโคโรนาอีกคนหนึ่งออกคามารี
โอ้โหนี่
แล้วก็โดยเฉพาะพื้นที่ชลบุรีก็มีท่านหนึ่งก็
ครับ
ที่ไปใช้ก็สวนยางก็ดีมากเลยนะฮะ
ครับโอ้โห
จริงๆแล้วชลบุรีก็มียางปาล์มเยอะมาก
มีทั้ง
90% เลยทีเดียว
ยางพารามีปาล์มน้ำมัน
ครับ
มีพืชผักต่างๆเยอะแยะหมด
ครับ 90% เฉพาะในบ่อทองก็เป็นแสนไร่แล้วฮะในเกี่ยวกับ
ในบ่อทองเนี่ยนะเกี่ยว
ผักเนี่ยฮะ
กับพืชกับผักเนี่ยนะ
ไปผักใช่
โอ้
แล้วก็อย่าลืมนะฮะชาว
ผักเกษตรนะ
จังหวัดใกล้เคียงโดยเฉพาะหนองใหญ่อะไรพวกเนี้ย
ครับ
ไกลไปยัน ทางเซา
อำเภอข้างเคียงไปถึงจังหวัดข้างเคียง
ฮะจังหวัดใกล้เคียงก็ยังไงก็ติดต่อทีมงานของผมแล้วก็ดีใจก็มีอยู่ท่านหนึ่งไปฉีดมีหลายท่านอยู่ที่ไปฉีดต้นยางจากน้ำยางไม่ไหลก็ ฉีดไม่กี่วันจากน้ำยางไหลน้อยๆก็เป็นน้ำยางเกรดเอเลยก็มีอยู่ท่านหนึ่งก็มาตัดผมที่ร้าน ก็จะออกเชฟโรเลตตัวล่าสุด
โอ้โหครับครับคุณผู้ชมครับนี่ทั้งหมดก็เป็นคำยืนยันของเกษตรกรและก็ทั้งตัวแทนจำหน่ายที่ได้นำสิ่งดีๆมาสู่พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งแต่ละท่านใช้แล้วก็ติดอกติดใจดีอกดีใจร่ำรวยปลดหนี้ปลดสินกันทั่วหน้านะครับวันนี้ครับทางรายการเกษตรกรตัวอย่างก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ในการใช้ในการจำหน่ายในการแนะนำสิ่งที่ดีๆให้กับพี่น้องเกษตรกรครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับครับและก็ถึงเวลาที่เราทั้งหมดก็ถือโอกาสลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม ปลูกถั่วฝักยาวแค่ 2 ไร่เศษ ก็สามารถซื้อรถยนต์เงินสดได้ดังใจ เพียงแค่เลิกใช้สารเคมีแล้วหันมาใช้กอแก้วนาโนชนิดน้ำและชนิดแคปซูลเท่านั้น อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตปลอดสารพิษ ต้องกอแก้วนาโนชนิดน้ำและชนิดแคปซูลเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ สนับสนุนโดยสารปรับปรุงดินกอแก้วโกแคทวัน สูตรมหัศจรรย์ชนิดเม็ดกอแก้วนาโนชนิดน้ำช่วยเพิ่มผลผลิต ป้องกันโรคป้องกันแมลงได้อย่างสมบูรณ์แบบ และกอแก้วนาโนชนิดแคปซูล 1 ไร่ใช้ 1 เม็ดใช้ไม่ดียินดีคืนเงิน
กลางดงพงป่าเขาลำเนาไกลไกลสังคม